สวัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลนะครับ เช่นเคยในวันนี้วันที่ 6 เป็นวันอาทิตย์เดือนพฤศจิกายนนะครับ พระธรรมลูกาบทที่ 6 ข้อที่ 37 ถึงข้อที่ 38 แท้ที่จริงในบทที่ 6 นั้นก็เป็นพระธรรมที่พูดต่อเนื่องกันมาตลอด และเป็นพระคำสอนที่พระเยซูพูดกับสาวกโดยตรงหรือพูดกับพวกเราที่เป็นคริสเตียน เพราะฉะนั้นคำสอนเหล่านี้จะเป็นคำสอนที่ สำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียนว่าควรจะปฏิบัติ ตัวอย่างไร หัวข้อวันนี้ผมตั้งว่าการปฏิบัติต่อศัตรู ในสมัยของพระองค์นั้นคนที่เป็นสาวกจะต้องเผชิญกับการข่มเหงการ แกล้ง แล้วก็การ แม้กระทั่งอาจจะต้องบางคนต้องสูญเสียชีวิต และเนื่องจากเขาเอง เป็นสาวกของพระเยซูนะครับ พระเยซูจึงบอกเขาว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร ปัจจุบันเราอาจจะไม่มีถึงขนาดต้อง ถูกข่มเหง ถูกรังแก ถูกกล่าวหาว่า หรือถูกทำร้ายร่างกายนะครับ แต่ว่าเราอาจจะมีบางคนที่ทำกับเราปฏิบัติต่อเราอย่าง ไม่ยุติธรรม แล้วก็หรือเป็นศัตรูหรือตั้งตัวเป็นศัตรูกับเรา เราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร วันนี้ พระเยซูบอกให้เราควรที่จะปฏิบัติตัวกับคนเหล่านั้นหนึ่งอย่าพิพากษา นะครับ ก็การพิพากษาตัดสินนั้นเป็นหน้าที่ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเรา เพราะฉะนั้นคนที่ทำกับเรา เราต้องมอบเรื่องนั้นไว้ให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ ตัดสินและพระองค์จะเป็นผู้ที่จะให้ความยุติธรรมกับพวกเรา แล้วพระคัมภีร์ก็พูดตอนท้ายว่าแล้วพวกท่านจะไม่ถูกพิพากษา ถ้าเราเอง ทำตัววางตัวตัดสิน พิพากษาคนอื่น แล้วเราเองก็อาจจะต้องถูกพิพากษา ประการที่สองครับ อย่าตัดสินลงโทษเขาหรือกล่าวโทษ ในพระคัมภีร์ถ้าจะแปลแล้วพวกท่านจะไม่ถูกแพ้ตัดสินโทษหรือไม่ถูกกล่าวโทษ เราเองเวลาจะกล่าวโทษคนหนึ่งคนใด เราต้อง ระมัดระวัง เราไม่มีข้อมูลไม่มี ข้อ หรือความเข้าใจที่ถูกต้อง เราไม่ควรที่จะทำส่วนนี้ เราต้องละส่วนนี้ไว้ เพราะหลายครั้งเราก็ตัดสินกล่าวโทษพี่น้องของพวกเรา โดยที่ก่อนที่เราจะรู้ความจริง หรือได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ แม้กระทั่งเรามีข้อมูลรู้ความจริง พระคัมภีร์ก็บอกพวกเรา ว่าเราไม่ใช่หน้าที่ของพวกเราที่จะทำถ้าไม่ใช่เป็นหน้าที่ของพวกเรา นะ พระคัมภีร์พระเยซูก็พูดว่าแล้วพวกท่านจะไม่ถูกตัดสินลงโทษ ประการที่3ครับจงยกโทษให้เขา อยู่ในข้อที่37 เมื่อเราถูกกระทำสิ่งที่พระเยซูบอกพวกเราที่เราพึงควรที่จะทำ ไม่ใช่แก้แค้น ไม่ใช่กล่าวโทษ ไม่ใช่ตัดสินโทษ ไม่ใช่ตอบโต้โดยวิธีการ กัดกระทำที่ ไม่ดีแต่ พระเยซูบอกให้เรายกโทษ ไม่ใช่ง่ายครับที่เราจะยกโทษกับคนที่ทำกับเราอย่างไร้ความยุติธรรมหรือ ยกโทษให้กับคนที่ทำร้ายร่างกายเราหรือแม้กระทั่งทำร้ายคนรักของเราคนที่เรารัก นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับพระเจ้า ก็ทำไมครับ ยุติธรรม พระเจ้าจะ เรายกโทษแล้วพระเจ้าก็จะยกโทษให้กับพวกเราในข้อที่4จงให้เขา แล้วพวกท่านจะได้รับนะครับแล้วก็แบบ มากกว่าที่เราเองให้ เพราะฉะนั้นแทนที่เราเองจะ แก้แค้นเรายกโทษและเราทำมากกว่านั้น ในฐานะที่พวกเราเป็นคริสตชนเป็นบุตรของพระเจ้าเรายังทำไมครับไม่ปฏิเสธกับใครก็ตามที่มาขอหรือเรียกร้องจากเรา นะครับเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์บอกให้เราให้ เราต้องให้ไม่เพียงแต่ทางด้านวัตถุเท่านั้น นะครับแต่รวมทั้งการให้ความรักให้ ความ ให้เวลาให้ความเห็นใจให้ความเมตตา นะครับให้ความเข้าใจผมคิดว่ามนุษย์ปัจจุบันนี้ เราต้องการสิ่งเหล่านี้มาก นะกว่าวัตถุ แล้วก็ สิ่งที่เราเองควรที่จะปฏิบัติ นะครับต่อคนหรือคนที่ทำตัวไม่ดีกับเรา นะครับข้อคิด4ข้อคิดด้วยกัน ในที่นี้ มี2อย่างคืออย่าพิพากษาอย่าตัดสินนะครับแล้วท่านจะไม่ทำไมครับถูกพิพากษาและถูกตัดสิน แต่ในด้านบวกคือให้จงยกโทษ และจงให้ แล้วท่านก็จะทำไมครับ ได้รับเหมือนกันและ จะได้รับมากกว่าที่เรา ทำไมครับให้ออกไป นั่นเป็นกฎเกณฑ์เป็นพันสัญญาคำสอนที่พระเยซูให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรและอยู่กับพวกเราและพระวจนะของพระองค์ในวันนี้นะครับ